เด่นมากเลยอ่ะตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นภาพที่เขาคัดมาแล้วค่ะว่าได้ยอด engage ตัดสินไม่ถูกเลยทีเดียว เราเห็นแวบด้วยหางตาเมื่อกี้ มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วปุ๊บมีแรงดึงดูดทันที เฮ้ย รถไฟไส้แก๊สออกซิเจนอ่ะนี่ประถมศึกษาเหรอ นึกว่ามัธยม ตอนนี้นะคะนริสพามาอยู่ที่อาคาร บี ที เอส ซี ค่ะ หรือออฟฟิศของรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง วันนี้ค่ะเขาจัดกิจกรรมประกวดวาดภาพ หัวข้อว่า Next Station Green Station จะรับสมัครตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อุดมศึกษา ส่งภาพเข้ามาวาดรูปที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่เราเห็นมากมายขนาดนี้ โอ้โห ส่งกันเข้ามาถึง สองร้อยสามสิบแปด รูปเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในรอบคัดเลือกค่ะ จะเป็นยังไงกรรมการจะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ เด่นมากเลยอ่ะตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นภาพที่เขาคัดมาแล้วค่ะว่าได้ยอด engage จากผู้ติดตามเพจรถไฟฟ้า บี ที เอส กรรมการไม่ได้มีแค่ในห้องนี้นะคะ เฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะน้องๆโหนั่งอยู่บนหัวขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส คือรายละเอียดเขาแน่นมากอ่ะเฮ้ยแต่มันสวยอ่ะเนี่ยเขามีป้ายตลาดนัดจตุจักรรายละเอียดตึกต่างๆโหมีพระสงฆ์มีวีลแชร์ มีเจ้าหน้าที่เข็นให้มีแบบนักเรียนเฮ้ยรายละเอียดเขาแน่นมากอ่ะอันนี้มีสัตว์ป่าก็มาผีแพนด้าก็มีโอ้นี่จินตนาการแบบล้ำเลิศมาก อันนี้ก็สวย นี่มันเหมือนมีมีนกสีขาวโอ้อันนี้อันนี้ดูสวยมาก ตัดสินไม่ถูกเลยทีเดียว เราเห็นแวบด้วยหางตาเมื่อกี้ มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วปุ๊บมีแรงดึงดูดทันที เพราะมันเป็นแผนที่ประเทศไทย นี่แผนที่ประเทศไทย สถานีต่อไปสถานีสีเขียว ก็มีประเทศไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีชุดไทยทั้งผู้หญิงและผู้ชายใส่โจงกระเบน แล้วก็ยังมีชื่อชานชาลาให้ด้วย นี่รายละเอียดครบนะ มีป้ายด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ตารางหมากรุกนะ โซลาร์เซลล์ มีถุงผ้ารักโลกด้วย แค่มัธยมก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ เราจบจากมัธยมไปแล้ว เราจะไปที่ประถมค่ะอ่ะนี่ประถมศึกษาเหรอ นึกว่ามัธยม น้องวาดเก่งกันจังเลยอะ <laughs> รถไฟฟ้า บี ที เอส มีดอกไม้เต็มหลังคาเลย เทคโนโลยีที่ยังมีชีวิต ตั้งชื่อได้เท่มาก นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ นี่จินตนาการแบบว่าออกนอกจักรวาลแล้วเนี่ย คือแบบว่ามีมนุษย์อวกาศกำลังแบบว่าตักมลพิษข้างนอกออกไปโดยที่มีรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นตัวช่วยผลักมลพิษออกนะคะโลกเราก็จะใสสะอาด มีมือมือสองมือด้วย ผู้ชายผู้หญิงช่วยกัน ชอบความออกนอกโลก คือรูปนี้ด้วยความที่เรามองจากไกลๆค่ะสีมันโดดเด่นมากรายละเอียดแน่นมากก่อนหน้านี้กรรมการก็มีแบบแปะถูกใจไปแล้วเราจะเป็นอีกหนึ่งคนไหมที่ถูกใจวิคำอธิบายเลิศอะต้องให้แล้วต้องให้แล้วดูจากรูปยังเฉยๆอยู่นะพออ่านความหมายคือน้องทำการบ้านมาดีอันนี้ก็โทนสีใช่อ่ะชอบความลึกลับอ่ะ อันนี้ชอบความใช้โทนสีมันมันดูแบบน่าค้นหาค่ะนี่ถ้าไปติดในแบบเราเอาไฟส่องแบบดูลึกลับดีเราจะไม่สนใจค่ะใครจะโหวตสูงไม่สูงเราไม่สนใจค่ะเราสนใจว่าเราชอบแล้วเราเข้าถึงอันไหนเขาพยายามสื่อสารกับเรายังไงด้วยการใช้สีอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์นะคะอ่ะมาดูอันนี้ภาพนี้สื่อถึงสถานีโดมแก้วเฮ้ยเริ่มโดมแก้วก็มาทำให้เห็นความสวยงามแจ่มใสจากโลกภายนอกที่เป็นรถไฟฟ้าทำจากกระจกที่ทำให้เห็นภาพความสวยงามของภายนอกได้ชัดเจนและเป็นรถไฟที่สร้างแก๊สออกซิเจนเฮ้ยรถไฟสร้างแก๊สออกซิเจนเฮ้ยน่าสนใจเพื่อลดอากาศที่เป็นพิษจากการใช้รถในปัจจุบันชอบชอบชอบความหมายด้วยเป็นรถไฟที่สามารถสร้างแก๊สออกซิเจนได้เฮ้ยอนาคตน่าจะสร้างรถไฟที่สามารถผลิตแก๊สออกซิเจนได้นะนี่นวัตกรรมใหม่เลยเนี่ยเรามาดูเนี่ยค่ะเราเห็นเล็งๆไกลๆรูปนี้มองไกลๆนี่มันดึงดูดอีกแล้วอะ ตรงเนี้ย อันนี้รู้สึกจะยอด engage สูงสุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูไอเดียของเขาให้ตระหนักผู้ใช้บริการในการหยุดพักสายตาให้ความรู้สึกสงบและทำให้เราหลีกหนีจากความเร่งรีบและวุ่นวายของชีวิตประจำวันได้โอ้ยอันนี้สวยพี่ชอบองค์ประกอบของภาพนะใช้สีสวยอันนี้ข้าพเจ้าต้องการนำเสนอผลงาน Digital Painting นะคะใต้หัวข้อสถานีต่อไปสถานีสีเขียวเอออันนี้ไอเดียดีอันนี้ ทำไมทุกคนวาดรูปได้ดีกันขนาดนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเด็กๆรุ่นใหม่มีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้าใจในการที่จะมาช่วยกันลดมลภาวะแบบนี้เขาเข้าใจโจทย์เราหมดเลยค่ะเขาต้องออกมาช่วยคิดช่วยสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศที่สะอาดเพื่อตัวเขาเองในอนาคตที่เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะทาง บี ที เอส ก็ถือว่ามีกิจกรรมดีๆนะคะที่ช่วยปลูกฝังจิตสำนึกเหล่านี้กับเด็กๆถือว่าโครงการนี้ก็น่าชื่นชมค่ะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ซี โอ โอ ของ บี ที เอส นะคะเป็นหนึ่งในกรรมการที่ตัดสินว่ารู้สึกยังไงกับการตัดสินภาพวาดที่เยอะขนาดนี้ สองร้อยสามสิบแปด รูปเป็นไงคะพี่นกพี่นกตัดสิน
เป็นอะไรที่ยากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยได้มีโอกาสร่วมมาก่อนก็เป็นเป็นเกียรติมากนะครับ
เฮ้ยนี่ถือเป็นครั้งแรกของ บี ที เอส ไหม
อ่าไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นครั้งที่สองของ บี ที เอส นะตอนนั้นยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็มีครั้งหนึ่ง
โห
ช่วงเปิดใหม่ๆเราเราประกวดแล้วก็ทำบัตรครั้งนี้ก็จะเอาไป
มันนานขนาดนั้นเลย นานจริงๆ
ติดบนผนังห้องปั๊มรูมข้างล่าง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นด้วย
อ๋อจะมีปั๊มรวมทุกสถานีแล้วภาพนี้จะไปติดทุกสถานีไหม
อ่าไม่ไม่ขึ้นขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แต่ก็เกือบครบฮะเพราะว่าเรามี หกสิบ สถานีมี หกสิบ สถานี หกสิบ ภาพที่คัดไปนะฮะก็ก็ดูตำแหน่งที่เหมาะสม
ก็ถ้าท่านไหนขับรถผ่านแล้วเห็นรูปภาพสวยๆในโครงการนี้ค่ะให้รู้ไว้เลยว่าเป็นภาพที่เกิดจากการตัดสินภาพวาดที่น้องๆส่งเข้ามาในกิจกรรมครั้งนี้ของเราพี่นกพี่นกชอบรูปไหนพาเราไปดูหน่อย
เป็นยาก ก็ จาก สองร้อยสามสิบแปด ก็ก็ตัดสินใจยากนะครับตัดสินใจยากก็ชอบหลายๆภาพภาพนี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะฮะ
อ๋ออันนี้ที่พี่นกก็ชอบนะคะอันนี้ระดับมัธยมศึกษา
ก็ก็ดูดูก็ชอบเหมือนกันครับ ก็ดูแล้วมันก็น่ารักนะแล้วก็เป็นอะไรที่มีความคิดที่แปลกดูแล้วก็น่าจะเหมือนกับเป็นความชอบของเด็กสมัยนี้
อ่ามีรูปไหนอีก
รูปทางนี้ข้างหลัง
นี่
รูปรูปนี้ก็จะชอบ
อันนี้ระดับอุดมศึกษา
จริงสวยทุกรูปนะสวยทุกรูปแต่รูปนี้ก็จะเป็นรูปที่ชอบเพราะว่ามีความน่ารักหลากหลายมีรายละเอียดเยอะนะครับมีการใส่รายละเอียดแล้วก็สีสันที่ที่ดูแล้วก็ดูสดชื่น
ชอบเพราะ จากความรู้สึกอะค่ะในการทำกิจกรรมที่ให้น้องส่งผลงานเข้ามาพี่นกรู้สึกว่าสามารถนำไปใช้อะไรกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้หรือมันมีประโยชน์อะไรกับ บี ที เอส เราบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันมันดีตรงที่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้อะไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดกว้างให้เด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์ใช้เวลาให้มีประโยชน์ให้คำนึงถึงด้วยว่าเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยเราต้องช่วยกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็อยู่กันลำบากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้พลังงานสะอาดรูปตรงนี้เราก็คงไปใช้ในกิจกรรมต่างๆบนรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับเพื่อให้น้องๆอื่นๆเนี่ยเห็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราเราร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับอาจจะปรากฏอยู่บนโปสเตอร์ต่างๆตามสถานีในรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งอาจจะอยู่บนบัตรโดยสารรถไฟฟ้านะที่เราจะใช้กันครับ
แล้วอาจารย์เห็นผลงานน้องๆที่ส่งเข้ามาในวันนี้อาจารย์อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งภาพมาในวันนี้ค่ะ
น้องๆที่ทำได้ขนาดนี้ทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ก้าวขึ้นข้างบนได้เรื่อยๆ ก็ถ้ารักนะฮะเดินต่อไปทำต่อไปแล้วก็ทำให้เยอะดูให้มาก และเดี๋ยวมันจะมันจะมีอะไรบางอย่างปรากฏกับชีวิตเราเอง
เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ที่ดูแลโปรเจกต์นี้นะคะก็จะมี
หนีเหลือคนเดียว
มีพลอยพลอยกับใครคะน้องพรีมอ่ะคนที่แบบดูแลโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่เริ่มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึงสร้างกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมา
ค่ะ น้องพรีม ก็คือจริงๆแล้วบริษัทเราก็โฟกัสเรื่อง sustainability อยู่แล้วเนาะแล้วก็เรามีพื้นที่สื่อค่ะที่สามารถเอ่อนำมาใช้ utilize ให้เกิดประโยชน์ได้ ก็เลยมองว่าตัวเนี้ยน่าจะนำมาเป็นกิจกรรมสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ของเราก็ได้ utilize ให้เป็นประโยชน์กับทั้งน้องๆนักเรียนแล้วก็คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ได้สดชื่นสดใสด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยศิลปะ
ด้วยศิลปะก็บางทีเขาเห็นปุ๊บเขาก็อาจจะฉุกคิดว่าเออเราก็ควรจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยสำหรับประชาชนทั่วไปก็ได้แบบหลายฝ่าย
อนาคตจะมี กิจกรรมอย่างนี้อีกไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีกิจกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะกับทั้งนักเรียนนักศึกษาหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมกับประชาชนทั่วไปอะค่ะก็ยังไงก็ติดตามกันได้ที่ Facebook ของ บี ที เอส นะคะ
เพจรถไฟฟ้า บี ที เอส สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่มอบรางวัลให้กับน้องๆนักศึกษาที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะคะซึ่งก็มาจากหลากหลายจังหวัดวันนี้ก็มีทั้งระดับอุดมศึกษามัธยมศึกษาและประถมศึกษาแต่ละคนค่ะเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยบางคนก็ประกวดครั้งแรกบางคนก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศค่ะว่าโครงการของสถานีต่อไปสถานีสีเขียวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ไหนคะที่หนึ่งคนไหนได้ที่หนึ่งคะนี่เราตามหาที่หนึ่งมานานมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คนนี้ได้ที่หนึ่งเราต้องไปดูว่าเคล็ดลับของการเป็นที่หนึ่งความรู้สึกตอนที่เราจะส่งผลงานเราเข้าประกวดในหัวข้อนี้ค่ะสถานีต่อไปสถานีสีเขียวเราจินตนาการอะไรในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
อันดับแรกก็ต้องเอ่อดูจากโจทย์ก่อนครับผมแล้วก็ทำ
ค่ะ
design brief กับตัวมันแบบครับว่าเราจะเล่าอะไรเราจะสื่อสารอะไรในงาน art ของเรา
พาไปดูหน่อยค่ะอันไหนรูปไป
ได้ สำหรับงานชิ้นนี้นะครับก็อันดับแรกเลยคือจะเล่าจะเล่าถึงสถานที่สำคัญเนาะที่ผ่าน บี ที เอส นะครับผม
ค่ะ
เริ่มต้นที่ก็คือตลาดนัดจตุจักรนะครับเวลาเวลาแบบพิงพิงบนเอ่อ
เออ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 
ไอเนี่ยจะเห็นจะเห็นจะผ่านตลาดผ่านตลาดมาก็จะเห็นก็คือตลาดตลาดแดนใช่ครับผมตลาดแดนมิตร
แดนเนรมิต อ่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นจอร์จแฟร์
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเป็นตึกช้างช้างเสร็จมาก็จะวูบเข้ามาก็จะผ่านวัดพระศรีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็อันเนี้ยจะผ่านก็คือประตูกรุงเทพตรงเนี้ยครับผมมันจะอยู่คูคตพอดีแล้วก็สำหรับ
อ่า ช้าง ใช่ อ่า
Element หรือว่า Key Visual ตรงนี้นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากก็คือบัตร Rabbit นั่นเองผมดึง character ก็คือบัตร Rabbit เนี่ยแต่ละสีก็จะมี character ของเขาก็คือบัตรเช่นบัตรสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นบัตรนักเรียนบัตรสำหรับนักเรียนบัตรสำหรับผู้สูงอายุก็ดึง
ค่ะ
character ตัวนั้นออกมา
น้องเขามีจินตนาการมากนะคือเขาดึงจากบัตร Rabbit ของเราออกมาเป็นน้องกระต่ายที่สามารถคือไปกับ บี ที เอส ทุกสิ่งทุกอย่างคือถอดแบบออกมาเลยค่ะนี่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 จากกระบี่เด็กน้องน้องคนนี้มาจากกระบี่ค่ะ นะสาวคนนี้หนูชื่ออะไรคะ
ลูลีน
โอ้ชื่อเท่มากเลยตอนวาดนี่คิดอะไรอยู่หนูคิดอะไรคิดรถไฟฟ้า บี ที เอส ในจินตนาการหรือจากที่เราเคยนั่ง
จากที่เราเคยนั่ง
ดูดูตัวอย่างในไหนไหม
กูเกิล
ใน Google โอ้เรามีการทำการบ้าน search หาข้อมูลใช่ไหมคะคิดไหมคะว่าเราจะได้รางวัล
คิดไหม
คิด ฉันก็มั่นใจอะว่าฉันจะได้นะ เก่งมากเก่งมากคราวหน้ามาอีกนะ เดี๋ยวเราหากิจกรรมให้เล่นอีก นี่ไปคุยกับน้องคนนี้ดีกว่า นี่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 คนนี้ได้รางวัลได้รางวัลอะไรครับ
ครับได้ได้ที่สามครับ
ได้ที่สามชื่อชื่ออะไร
ชื่อบอสตันครับ
บอสตันเล่าความรู้สึกตอนวาดตอนลงสีว่านึกอะไร หรือเราลงคาถาว่าฉันจะชนะฉันจะชนะ
งานที่ผมวาดออกมาเนี่ยผมใช้สีน้ำเพราะว่าผมเห็นหลายๆส่วนใหญ่ในงานงานจะเป็นงานดิจิตอลใช่ไหมครับแล้วผมก็เลยวาดสีน้ำออกมาเป็นสไตล์แบบเป็นบล็อกบล็อก
อ
เป็นืรูปๆเป็นอะไรอย่างนี้บวกกับ
ม
stroke ที่ผมใช้ในในภาพด้วยมันจะดูเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็ดูเป็นอนาคตด้วยครับ
เรามีความชอบด้านศิลปะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยสามขวบเลยครับจนถึงตอนนี้ผมก็ขายของที่เกี่ยวกับงานศิลปะของผมอยู่แล้วครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ขายขายอะไรขายอะไร
ครับ ถ้าถ้าใครสนใจก็ถนนคนเดินเพชรบูรณ์นะครับ
เออ
ถนนคนเดินลมสักครับไทยลม
ฝากฝากฝากน้องด้วยนะคะขาย
ครับมาเดินกันได้ครับ
เราไปจู่โจมแก๊งตัวตึงเดือขอขอคุยด้วยหน่อยขอขอทั้งแก๊งเลยขอทั้งแก๊งเลยเพื่อนเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนด้วยอยู่กันหมดเลยทั้งกวนเราได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกดีใจมาก
คนนี้คนนี้
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับขอบคุณ
ตื่นเต้นจริงๆอะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะตอนเขาถ่ายรูปตรงนั้นแอบเห็นมาเต็มตอนนี้ตอนนี้แบบ
ตื่นตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีครับ
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
ครับก็เพื่อนก็พูดไปหมดแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจมากครับก็ขอขอบคุณ
อ่า
บี ที เอส ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยค่ะพอเราได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างนี้แล้วเราได้รางวัลแล้วก็จะมีหลายๆคนที่เขาไม่ได้รางวัลเหมือนเราค่ะเราจะให้กำลังใจเพื่อนๆเหล่านั้นยังไง
จากที่ดูผลงานจากโพสต์ที่ของ บี ที เอส ใช่ไหมคะ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าทุกคนนะงานออกมาสวยแล้วก็เต็มที่กับผลงานทุกคนมาก ปีหน้าเอาใหม่ <laughs> ปีหน้าเอาใหม่
เออ บางทีเราก็ต้อง
แต่ทุกคนเก่งแล้วแล้วก็ให้พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอให้สู้ต่อไปครับปีหน้าเอาใหม่ครับสักวันมีวันของเราครับ
อืม นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้เขาจะมีวิธีการที่จะให้กำลังใจแบบดีเลยเนี่ย
ครับก็สู้ๆนะครับ
<laughs> ไอ้จบเลยเหรอจบเลยพอเราเห็นผลงานเราติดอยู่ในระบบรถไฟฟ้าเนี่ยครั้งแรกที่เราเห็นเราจะทำท่าแสดงออกยังไงคิดท่า
คิดท่าโพสพร้อมกันเลยเพราะว่านี่ก็คิดกันอยู่แล้ว
อ้าวอ้าวคิดมาแล้วด้วยเอออ่ะค่ะพอเราเห็นผลงานเราอยู่ในระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส เราจะทำท่า